สวัสดีครับจ่าท็อปครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับที่วางอยู่ตรงหน้านี่คือชุดที่ 11 นะครับอยู่ในรุ่นยอดทรัพย์ 64 จะมีความน่าสนใจและก็มีความสวยงามอย่างไรบ้างนะครับมารับชมกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วย มาชุดที่ 11 นั้นจะมีทั้งหมด 3 เหรียญนะครับเพื่อนๆนะ ก็จะมีเหรียญขวัญถุงเนื้อทองแดงจำนวน 2 เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะเพื่อนๆน่าจะได้ดูกันไปเยอะแล้วนะครับถ้ายังไม่ได้ดูนะครับแล้วก็ จุดในการพิจารณานะครับเหรียญรุ่นนี้นั้นก็ไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลังได้นะครับมาทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของชุดที่ 11 คือเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญหล่อ เนื้อระฆังทองนะครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ หน้ากล่องนะครับจะเป็นแบบนี้ เปิดออกมานะครับ นี่ ให้ดูความสวยงามนะครับของเหรียญหล่อนะครับเหรียญนี้หมายเลข 1557 ครับ ให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ ให้ดูความสวยงามนะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ดูด้านหลัง ลักษณะเหรียญจะเป็นเหรียญ รูปไข่นะครับเพื่อนๆ นะครับ หูเหรียญจะมีการเจาะทะลุเห็นไหม นี่นะครับเป็นหูเหรียญเจาะทะลุนะครับตรงกลางจะเป็นไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์นะครับยืนเต็มองค์นะครับพนมมืออยู่นะครับ บริเวณด้านหลังศีรษะจะเป็นประภามณฑลนะเป็นลักษณะเส้นรัศมีวงกลมนะครับหมายถึงอำนาจแล้วก็สติปัญญานะครับบริเวณด้านข้างของไอ้ไข่นั้นจะเป็นลักษณะเหมือน เถาไม้นะครับ เถาไม้นะครับ วางลงประกอบเพื่อความสวยงามนะครับของเหรียญด้านล่างจะเขียนคำว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะ เดี๋ยวดูด้านขอบเหรียญนะครับ เหรียญหล่อรุ่นนี้นะต้องบอกว่ามีความหนาพอประมาณเลยนะครับเห็นไหม หนานะ มีความหนาแล้วก็มีน้ำหนักพอประมาณนะพอมาดูด้านหลังนะครับ นะ ด้านหลังนั้นนะครับ บริเวณหูเหรียญด้านบนนะถัดลงมานั้นจะเป็นการต่อโค้ดหมายเลขนะครับ นะ แล้วก็จะมียันนะครับ ยันแล้วก็ตัวอักษร นะ ตรงนี้อ่านว่าณชาลีตินะครับ เห็นไหม ตัวยันตรงกลางนั้นจะเป็นการลักษณะปั๊มนูนนะครับ นะเห็นไหมส่วนตรงนี้นะครับบริเวณไม้ชี้นั้นจะเป็นการปั๊ม ลงไปในเนื้อเหรียญเลยนะครับเห็นไหม ให้เกิดความสวยงามแล้วก็ความแตกต่างกันนะครับบริเวณด้านล่างนั้นจะบอกชื่อรุ่น นะ ยอดทรัพย์64นะครับแล้วก็จะมีการต่อโค้ดของทางวัดนะครับนะรุ่น64บริเวณตรงนี้ด้วย นะ นี่นะครับให้ดูกันชัดๆนะครับนี่บริเวณใบหน้านะเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆมองไปนะครับเห็นไหมไล่ลงไปนะก็จะเห็นลักษณะของพื้นเหรียญนะครับผิวเหรียญนะครับสีสันความสวยงามนะครับเห็นไหมลักษณะของเหรียญหล่อจะเป็นแบบนี้นะครับตามธรรมชาติ เห็นไหม เขาบอกว่าเป็นเนื้อระฆังทองนะครับนี่ก็ดูกันไปนะครับเห็นไหม ด้านล่างเหรียญนะครับ จะเขียนว่าไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ นะครับต้องบอกว่ามีงานออกแบบพุทธศิลป์นะครับสวยงาม อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นไหม ดูขอบเหรียญ ขอบเหรียญเห็นไหมก็จะไม่เห็นรอยตัดเลยนะครับเป็นลักษณะของเหรียญหล่อ ด้านหลังกันบ้างนะครับ มาดูโค้ดหมายเลขนะ เหรียญนี้หมายเลข1557นะครับนะฟอนต์ตัวหนังสือนะครับโค้ดก็จะเป็นแบบนี้ นะ ให้ดูผิวนะครับเห็นไหม นี่ลักษณะของ เนื้อผิวเหรียญหล่อนะครับ เป็นลักษณะเหมือนผิวเปลือกส้ม นะ ไล่ลงมานะครับ เห็นไหมตรงนี้อ่านว่านาชาลีตินะครับ ด้านล่างเหรียญเลยนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญบริเวณด้านล่างน่าจะเขียนคำเป็นชื่อรุ่น ยอดทรัพย์64ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูโค้ดนะครับ เห็นไหม โค้ดของทางวัด รุ่นนี้นะจะเป็นลักษณะเหมือนเปลวเพลิงนะครับ ที่อยู่บนหน้ากล่อง เดี๋ยวดูกันไปนะครับเห็นไหมเดี๋ยวเอากล่องให้ดู เห็นไหมเป็นลักษณะเหมือนเปลวเพลิงนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเหมือนไหม นี่ นะครับ เหมือนกัน สวยงามครับ หมดแล้วก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ